ในทุกเช้าผมตื่นมา ผมก็ต้องรับอะไรจากธรรมชาติ แสงแดดหรือกลิ่นไอจากต้นไม้ ในยามเช้าอ่านอะไรไปเรื่อยๆ หรือนั่งค้นหาอะไรต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็อยู่อย่างสงบและเงียบตามแบบฉบับผม INFJ ในบางครั้งเราก็เข้าไปในสังคมบ้าง แต่ก็ไปคนเดียว ทุกคนอาจจะมองว่าย้อนแย้งไปหน่อยที่บอกว่า INFJ มันลึกลับ มันเดาทางไม่ถูก มันชอบความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบความวุ่นวาย ซึ่งใช่ แต่ในบางครั้งผมก็ต้องใฝ่หาสังคมและเข้าสังคม แต่ไปคนเดียวนั่นแหละ อย่างที่ทุกคนได้งงก็คือ เขาเป็น introvert เขาอยากอยู่คนเดียวลึกลับซับซ้อน แต่ทำไมถึงเข้าสังคมนั่นแหละคือความย้อนแย้งที่ INFJ ก็ตอบไม่ได้ อีกทั้งยังไม่พอเรายังไปคาเฟ่ไปหาผู้คนเพื่อเข้าไปหาเครื่องดื่มกิน นั่นแหละ ก็ไปคนเดียวซะส่วนใหญ่ สิ่งเหล่านี้คือ routine ของเรา เราทำมันโดยธรรมชาติไม่ได้ make มันขึ้น และนี่คือตัวตนเรา และสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจคือเราจะไม่พูดอะไรนักหรอก เราเป็นนักฟังที่ดีและกุมความลับทุกอย่าง แน่นอนเลยไอ้สิ่งที่ใครต้องการจะรู้ คุณจะไม่ได้รู้ คุณจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ INFJ อยากให้ปลดล็อก ไม่ได้บอกว่าล็อกมีล็อกเดียว คุณต้องไขไปเรื่อยๆ คุณจะต้องค่อยๆแกะเปลือกไปเรื่อยๆ เท่าที่คุณจะพยายามได้ เพราะเราบอกแล้วว่าเราไม่พูดใดๆให้คุณรู้ คุณต้องรู้เอง และยังมีกำแพงหลายชั้นที่คุณต้องเจอเมื่ออยากเข้ามาถึง INFJ เราพูดจริงๆนะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามา คุณต้องผ่านไปทีละ step คุณต้องผ่านไปทีละกำแพง ไม่ได้ให้ใครเข้ามาทุกคน คนที่เลือกเท่านั้นที่จะเข้ามา เราไม่ได้ใจกว้างขนาดนั้นหรอก ที่จะรับใครก็ตามเข้ามาโดยที่ไม่กรอง ความรู้สึกและตัวตนเรามันยากที่จะเข้าใจ เราทราบ แต่นั่นแหละ นี่คือตัวตนของเรา มันยากที่คุณจะเข้าใจ แต่นี่คือตัวเรา เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาที่มีคุณภาพแก่ทุกคนที่ต้องการ แต่ย้ำนะ ต้องเป็นเรื่องที่เราเข้าใจ ไม่ใช่บอกมั่วโดยไม่เข้าใจ เราไม่ทำหรอกแบบนั้น ถ้าเราไม่กอง เราไม่ทำแน่ๆ มันเสียคุณภาพ มันเสียเครดิตเรา การทำอะไรสำหรับ INFJ นั้น มีแผนก็ได้ไม่มีอะไรก็ได้ เรา uncontrol เราทำได้เสมอ หากเรามีไอเดียสมองเราจะแล่น แต่ถ้าเกิดไอเดียหมดปุ๊บคือหมดไฟ หมดไฟง่าย เพื่อนสำหรับเราคือคนที่เราเปิดใจให้เข้ามา มันมีไม่กี่คนนักหรอก ถ้าใช่คุณจะอยู่อย่างยาวนาน และถ้าไม่ใช่คุณต้องโดนสลัดทิ้ง ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นเพื่อนเราได้ ในบางทีเพื่อนเราเนี่ยก็นอกเหนือสปีชีส์ไม่ใช่แค่คน แต่เป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆ มันดีต่อใจมากๆที่ได้อยู่กับพวกเขา มันดีต่อใจมากๆ ดีต่อใจที่สุด เอาละ เราอธิบายเกี่ยวกับตัวเราที่เป็น INFJ ได้แค่นี้ ไว้เราจะมาเล่าใหม่ เราไม่ได้จะยื้อให้คุณไปดูคลิปเพื่อปั่นวิวหรอก แต่เรามีไอเดียแค่วันนี้และตอนนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เราน่าจะเล่าได้แค่นี้แหละมั้ง ขอบใจนะที่ฟัง